วันนี้นะคะเราจะมา ทำวิธีผัดหน่อไม้นะคะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าหน่อไม้นะคะ วิธีการผัดหน่อไม้ไม่ยากนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไปนะคะ ใส่หอมลงไปผัด ให้ค่อนข้างสุก จนถึง เกรียมนิดนึงนะคะ หอมแดงเนี่ยมันจะเข้ากับผัดหน่อไม้นะคะ ผัดฟักทองนะคะ ผัดหน่อไม้ผัดฟักทองเนี่ยมันจะไม่เข้ากับกระเทียมนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ให้ใช้หอมแดงในการผัดหน่อไม้นะคะ วิธีการผัดหน่อไม้ทุกคนมองว่ามันง่ายนะคะ บางทีมองว่ามันง่ายมันไม่ได้ยาก แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คืออาหารที่ทำไม่ยากและทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ย ทำอะไรก็ได้หลายชนิด แต่หน่อไม้ผัดเนี่ย หน่อไม้เนี่ยมันจะไม่ดูดพวกเครื่องปรุงลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราผัดเนี่ย เคล็ดลับของการผัดหน่อไม้นะคะ ห้ามใส่น้ำเปล่าโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ห้ามใส่น้ำเปล่าโดยเด็ดขาด นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของการผัดหน่อไม้ หน่อไม้ผัดได้ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรง หน่อไม้หวาน หรือว่าหน่อไม้อะไรก็ได้นะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นหน่อไม้ที่มัน ขื่นนะคะ ให้นำไปต้มน้ำให้มันหายขื่นนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ต้มให้มันหายขื่นก่อนนะคะ อันนี้ก็ หอมเจียวเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ หอมเจียวเราเริ่มจะได้ที่นะคะ เราเจียวให้มันเหลืองนิดนึง แต่ไม่ถึงกับกรอบนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้โรยหน้า เราใช้ผัดนะคะ พอหอมเจียวเริ่มหอมส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราใส่ หน่อไม้เลย ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราใส่หน่อไม้ลงไป แล้วก็ผัดให้มันเขาเรียกว่า ให้มันโดนน้ำมันซะก่อนนะคะ ให้มันโดนน้ำมัน หอมๆทั่วกันก่อนนะคะ ซึ่งหน่อไม้เนี่ย ผัดไปเนี่ยมันก็ไม่นิ่มหรือว่าไม่ แสดงอาการอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันก็จะมีรสชาติของมันคือหน่อไม้ นะคะ พอเราผัดได้ที่แล้วนะคะ น้ำมัน เริ่มซึมเข้าไปในหน่อไม้แล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เคล็ดลับ ห้ามใส่น้ำโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปรุงรสชาติเนี่ย น้ำมันจะออกมาเองนะคะ เราก็ใส่ น้ำตาลนะคะ หน่อไม้เนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่ออกหวานนิดนึงนะคะ ออกหวานนิดนึง เพราะฉะนั้น เราปรุงรสชาติให้มันออกหวานนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมกันว่ารสชาติที่เราปรุงเนี่ยใช้ได้ไหม นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ ผัดหน่อไม้ นะคะ รสดีปรุงรสนิดนึงนะคะ รสดีปรุงรสนิดนึง แล้วก็น้ำปลานะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเราชิมดูก่อนว่า รสชาติที่เราต้องการหรือยังนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราจะผัดใส่ไข่กันนะคะ เห็นไหมคะสังเกตดูนะคะน้ำมันจะออกค่ะน้ำมันจะออกเองนะคะน้ำมันจะออกเองเราจะผัดให้น้ำมันงวดเลยค่ะ เราจะผัดให้น้ำมันงวดเลยนะคะ เราจะผัดให้น้ำมันงวดเลย เราจะไม่ใส่น้ำเด็ดขาดนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเด็ดขาด เราจะชิมรสชาติดูนะคะ ได้รสชาติแบบที่เราต้องการหรือยัง อย่างที่บอกนะคะ ผัดหน่อไม้มันจะออกหวานนิดนึง นะคะ เราปรุงตาม การทำอาหารนะคะ ไม่มีสูตรที่ตายตัวนะคะจะบอกเลยว่า ไม่มีสูตรที่ตายตัวการทำอาหารขึ้นอยู่กับลิ้นของเรานะคะแล้วก็รสชาติ